ออ่ะโอเค โอเคครับ
我一转头看影就笑了出来。
ลืมตาเลยครับ
โอ้โห
โดนมากแล้ววันนี้
เรามาเรามายืนเล่นดีกว่าไหม อ่ะเรามายืนเล่นดีกว่าเรา
ไม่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 
เราเรายืนเล่นดีกว่า
ไม่ไม่
在那努力的在诱
อ่ะไว้ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
那个<clears throat> 不好意思，
ไม่ไม่ ไม่
诱导瘾去做，
เปลี่ยนท่าให้กันเฉยๆไม่ผม
ก็นี่อ่ะเป็นท่านอน
但瘾瘾已经
ผมเชื่อว่า
心里有阴影样子似的，就是不敢听他的话，什么都不听。
คุณยืนแล้วคุณไม่โดนนะ คุณยืนแล้วคุณไม่โดนแน่นอน
ใช่เปล่า
จริงเชื่อใจ
จริงไหม จริงไหม
ยืนแล้วไม่โดน
จริงไหม
อะไรอ่ะ
จริงไหม
啊，大家，我们现在看到了你们的言论啊啊，是说啊，
ใช่จริงไหม
หืม
让他们公
อ่ะ
让他们说我们公开这个
แน่นอน แน่นอน
啊，经纪
แน่นอน
แน่นอน
โอเค
经纪公司不允许我们
แน่นอน
啊，对，然后
做的啊，所以我们就不能
ยืนไม่โดนแน่นอน
ไม่ไม่ยืน
对，然后他们现在的
啊，希望大家理解一下。
ไม่ยืนเด็ดขาด
现在他们玩游戏的情况，就是现在
ขอร้องละ ขอร้องละ
มันจะมีคำประเภทหน้า
我一直在那努力的让
ฮะ
啊引起来起来，说我们站起来玩游戏吧，站起来站起来，
อ่ะอยากให้อยากให้ทำอะไร
อยากให้
然后引在那死活不敢起来，
พูดมาแล้วจะทำ
嗯。
อยากให้มือจับปากมือจับปากใช่ไหม
<laughs> 两个人都在那僵着。
ถ้าถ้าจับปากเราจะยอมยืนไหม
如果
อ่ะ
啊
嗯，
จับปากเรายอมยืนเปล่า
用手
就是
捏着
啊，
嘴巴，
嗯，
屁会站起来吗？
就是他们有
เรามาเล่นตลกกันดีกว่า
讨讨价还价，
เรามาเล่นตลกกันเดี๋ยว
两个人都在
ไม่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 อะไร
อ่ะอย่างนี้แหละ
诱那个诱导
ฮะ
นี่แหละ
对方，
对。
ไม่เกี่ยวกับพูดเรามาเล่น
然后然后
ฮะ
เรามาเล่นความเร็วไง
彼此都不相信彼此的那种，都不敢做。
อันไหน
อ่ะโอเคถึงหมดเวลา
โปรตีนเคราติน
หมดเวลา
ละกันครับผมหมดเวลาละกันเนาะ
เอาหัวหลอกโหกำลังจะไล่เลยอะ
หมดแล
ว่าอะไรแต่
อุ๊ยอุ๊ย
้ว
อะไรจะแบบ